ทุกคนเนี่ยใช้มือถือกันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น iOS นะครับหรือ Android นะครับผมอยากให้ตั้งค่าในเมนูนี้ไว้ให้เรียบร้อยทุกคนที่ใช้นะครับเพราะอนาคตภายภาคหน้าที่อาจจะเกิดเหตุไม่คาดฝันหรือสำหรับผู้ที่ต้องการช่วยเหลือคนเจ็บคนสลบแล้วอยากจะติดต่อญาติแต่ดันมือถือคนเจ็บคนสลบล็อกเครื่องไว้จะดูเบอร์ญาติเขาตรงไหนนะครับทั้งคนเจ้าของมือถือนะครับยังไม่เกิดเหตุก็แล้วแต่ต้องตั้งค่าไว้นะครับและคนไปช่วยจะเข้าไปดูตรงไหนของ iOS และก็ Android ไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรนะครับเข้าตรงไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับคลิปนี้จะสอนในการตั้งค่าและสอนวิธีการเข้าไปดูเบอร์โทรญาติเพื่อติดต่อฉุกเฉินนะครับไป อของ Android นะครับเข้าไปที่ตั้งค่านะครับเป็นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะชื่อเมนูคล้ายๆกันนะครับแล้วก็มาที่ความปลอดภัยและเหตุฉุกเฉินนะครับนี่เข้ามาเลยนะ เสร็จแล้วนะครับมานี่เลยคำว่าผู้ติดต่อกรณีฉุกเฉินนะครับนี่เราก็กดเพิ่มได้เลยนะครับอันนี้ถ้ายังไม่มีนะครับก็กดเพิ่มได้เลยถ้าอยากจะเพิ่มหลายคนก็เพิ่มเข้าไปได้เลยนะครับกดตรงนี้ก็เพิ่มเข้าไปเลยแล้วก็จะดูรายชื่อพวกนี้ใส่เพิ่มได้เลยแค่นี้เองนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็กดอ่าสมมติว่าเพิ่มเสร็จอะไรก็แล้วแต่นะเพิ่มเข้าไปแล้วก็กดกดถูกเสร็จสิ้นก็ถือว่าใช้ได้นะครับแค่นี้นะครับอ่าสมมติว่าจะเพิ่มตรงนี้อ่ะก็จะขึ้นมาแล้วเห็นไหมอ่าใช้ได้แล้วครับผมแล้วก็ถอยหลังกลับไปนะครับ ถอยหลังกลับไปเราเพิ่มข้อมูลการแพทย์อ่าอันนี้สำหรับทำให้ผู้ที่เขามาช่วยรักษาเราเนี่ยจะได้มีข้อมูลต่างๆเป็นโรคเป็นอะไรชื่ออะไรน้ำหนักเท่าไหร่ที่อยู่ยังไงเพศอะไรหมู่เลือดอะไรวันเกิด อ่าเป็นผู้บริจาคอวัยวะหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราใส่เป็นโรคร้ายแรงอะไรเปล่าเราใส่สุขภาพไว้ได้เลยอันเนี้ย สำหรับคนมาช่วยกดดูปุ๊บข้อมูลพวกนี้ก็จะขึ้นเลยเห็นไหมเราก็จะช่วยคนที่ มาช่วยเหลือเราได้มากขึ้นหมอเอาข้อมูลพวกนี้ไปดูเขาก็รักษาเราได้ทันท่วงทีนะอันนี้ถือว่าดีนะครับผมโอเคอันนี้สำหรับ Android ต่อไป iOS ครับ สำหรับ iOS นะครับเข้าไปที่ตั้งค่าเลย นะครับแล้วก็มาเลือกคำว่า เอส โอ เอส ฉุกเฉินนะครับเข้ามานะครับแล้วก็มาหาคำว่า เพิ่มตรงนี้ถ้าเราไม่มีรายชื่อเขาจะมีขึ้นว่าเพิ่มรายชื่อติดต่อฉุกเฉินนะแต่อันนี้ผมมีอยู่แล้วนะครับก็กดแก้ไขเปลี่ยนอะไรก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็กดแก้ไขตรงนี้ก็ไปใส่ชื่อเพิ่มได้เลยนะครับเนี่ยเพิ่มแล้วก็เอาเบอร์ชื่อของคนที่เราต้องการติดต่อฉุกเฉินเราก็เลือกแล้วก็กดตกลงแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือข้อมูลทางการแพทย์ผมก็อยากให้กรอกให้ครบนะครับเนี่ยพวกนี้ก็กรอกให้ครบนะครับจะทำให้คนที่มาช่วยเหลือหรือแพทย์เขาเข้ามาดูข้อมูลแล้วก็ช่วยเหลือเราได้ทันท่วงทีนะ เนี่ยแค่นี้ครับในกรณีเป็นคนช่วยเหลือนะครับจะดูเครื่องใน Android ก่อนนะ Android นะครับสมมุติว่าเจ้าของเครื่องนี้สลบอยู่นะครับเราไปช่วยเหลือเราต้องการติดต่อญาติโดยด่วนนะครับ เราจะดูยังไงนะครับโดยส่วนมากทุกคนเนี่ยจะต้องล็อกรหัสหน้าจอไว้สมมติว่าคนป่วยคนนี้อ่าคนที่สลบคนนี้ล็อกหน้าจอไว้ เราไม่มีรหัสใช่ไหมครับเราจะกดโทรได้ยังไงนะครับนี่ถ้าคนป่วยคนนี้เขาตั้งค่าไว้ให้มากด เอส โอ เอส ฉุกเฉินนะครับ กดเข้าไปเลย เห็นไหมเขาจะมีเลยนะครับผู้ติดต่อกรณีฉุกเฉินนะครับก็กดโทรหาได้เลยนะครับอันนี้เราก็โทรหาญาติเขาได้เลยอ่า อันนี้ก็กดโทรไปได้เลยเห็นไหมนะครับส่วน iOS นี่ iOS มีเหมือนกันนะครับอ่าสมมุติว่าเนี่ยครับ ล็อกไว้นะครับก็กดทำอะไรไม่ได้แต่กดคำว่าฉุกเฉินนะครับปึ๊บนะครับแล้วก็กดดิถ้า iOS นี่ต้องใช้คำว่า ไอ ดี ทางการแพทย์นะนี่นะครับนี่นะครับอันนี้ของผมตั้งไว้นะครับเดี๋ยวผมเบอร์บางอันนะครับผมจะตั้งไว้เลยนะครับเนี่ยอันเนี้ยถ้าเรากรอกข้อมูลต่างๆเนี่ยก็จะมีการช่วยเหลือทั้งกรุ๊ปเลือดน้ำหนักอะไรต่างๆก็จะมีอยู่ของ iOS นะครับนี่นะครับก็จะมีเบอร์เลยผมก็ใส่ภรรยาพ่อแม่นะครับอยากให้ทุกคนที่ใช้โทรศัพท์มือถือไปตั้งเมนูนี้ไว้นะครับเวลาฉุกเฉินจริงๆนะครับมันช่วยได้จริงๆนะไปตั้งไว้นะครับเวลาคนที่จะมาช่วยเหลือเราเขาก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยมาเข้าดูตรงนี้นะผมก็คลิปเนี้ยมีประโยชน์แน่นอนแหละฝากช่วยแชร์ด้วยนะ นะสำหรับใครที่ต้องการไปช่วยเหลือเพื่อจะ ช่วยเหลือคนที่เราเห็นเหตุซึ่งหน้าก็สามารถเข้ามือถือของคนนั้นได้เลยเพื่อจะโทรหาติดต่อญาติและดูข้อมูลการแพทย์ได้ด้วยนะแล้วก็สำหรับคนที่ใช้เองก็ควรที่จะตั้งค่าเพื่อจะให้คนอาจจะช่วยเหลือเราอนาคตเนี่ยเขาดูได้ง่ายๆนะครับฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ